มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักดิฉันกมลทิพย์ประพันธ์พงศ์
และผมวิชัยโภชงคารร่วมดำเนินรายการ
เราขอต้อนรับคุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศนะคะ
พบกันเป็นประจำที่สถานีและเวลานี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับเรากำลังเริ่มต้นศึกษาพระธรรม วิวรณ์ซึ่งเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายเล่มที่หกสิบหก ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ เมื่อตอนที่แล้วก็ได้พูดถึงคำนำ แล้วก็บอกถึง เหตุการณ์ในปัจจุบันซึ่งมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็น ด้านรัฐบาลการเมืองระหว่างประเทศด้านเศรษฐศาสตร์หลายๆอย่างนะครับ ดูแล้วเป็นช่วงที่มืดมิด และก็บอกถึง บุคคลที่มีชื่อเสียงมีประสบการณ์ในแวดวงต่างๆเป็นคนระดับโลกนี่ก็มองโลก มองสภาพ เหตุการณ์ต่างๆบอกว่าแหมมัน กำลังพาไป สู่หายนะนะครับ แล้วเราก็มาดูที่พระธรรมวิวรณ์ โดยบอกว่า นักอธิบายพระคัมภีร์หลายคนในยุคแรก ในยุคแรก ซึ่งเป็นผู้นำคริสตจักรได้ให้ความเห็น เรื่องการทนทุกข์ใหญ่ แล้วพระคริสต์จะรับคริสตจักรไปก่อน นี่เป็นหัวใจของ ผู้นำคริสตจักรในยุคแรก ที่เชื่อการเสด็จมาของพระเมสสิยาก่อนยุคพันปี แล้วก็บอกถึงการตีความหมาย พระธรรมวิวรณ์ซึ่งมีอยู่ สี่ระบบ หลักๆนะครับ ระบบแรกคือการตีความหมายแบบอดีต ระบบที่สองการตีความหมายแบบประวัติศาสตร์ ระบบที่สามการตีความหมายแบบประวัติศาสตร์จิตวิญญาณ และระบบที่สี่การตีความหมายอนาคต ดอกเตอร์แม็กกี้ผู้สอนรายการพระคัมภีร์ทางอากาศท่านก็บอกว่า ผู้นำคริสตจักรยุคแรกเนี่ย เชื่อ เรื่องพระคริสต์จะเสด็จมารับคริสตจักรไปก่อนการทนทุกข์ใหญ่ ครับหรือการตีความหมายแบบอนาคต โดยมองว่าเป็นการเผยพระวจนะพระวจนะเป็นหลัก คนที่เชื่อในการเสด็จมาของยุคพันปีส่วนใหญ่ก็ยึดการตีความหมายแบบที่สี่นี้ เริ่มต้นด้วยการเปิดเผยสำแดงของพระคริสต์ที่ได้รับพระเกียรติแล้วแล้วคริสตจักรก็ถูกนำมาต่อหน้าและได้บอกประวัติศาสตร์ของคริสตจักร แล้วในตอนท้ายนะครับคริสตจักรจะไปสวรรค์แล้วก็เปลี่ยนจากคริสตจักรไปเป็นเจ้าสาว ซึ่งจะมายังโลกร่วมกับพระเมสสิยาหรือพระคริสต์เมื่อพระองค์เสด็จมาสถาปนาแผ่นดินของพระองค์ การปกครองพันปีซึ่งท่านยอห์นผู้เขียนจะบอกแก่เราก็เป็นเวลาของการทดลอง เมื่อสิ้นช่วงเวลานั้นซาตานจะถูกปล่อยตัวออกมาเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วการกบฏสุดท้ายจะถูกปราบ แล้วก็เริ่มต้นนิรันดร นี่เป็นมุมมองที่ยอมรับกันโดยทั่วไปโดยเฉพาะผู้นำคริสตจักรในยุคแรกซึ่งมีชื่อเสียง เป็นผู้นำ ที่สำคัญนะผมได้บอกไปในตอนที่แล้วนะครับ หลายคนในอดีตนะได้บอกตั้งแต่สมัยของอัครทูตและตลอดคริสตจักรในศตวรรษแรกๆการตีความหมาย พระคัมภีร์นะเป็นแบบก่อนพันปีหรือแบบที่สี่นะครับแบบ อนาคต วันนี้จะมาดูถึงลักษณะเด่นและเฉพาะ สำหรับพระธรรมวิวรณ์ มีอยู่หกประการด้วยกันครับ ประการที่หนึ่ง พระธรรมวิวรณ์เป็นหนังสือในหมวดเผยพระวจนะเล่มเดียวในพันธสัญญาใหม่ มีหนังสือในหมวดเผยพระวจนะสิบเจ็ดเล่มในพันธสัญญาเดิม และวิวรณ์ก็เป็นเล่มเดียวในพันธสัญญาใหม่ นี่คือลักษณะเด่นและเฉพาะ ประการที่สองผู้เขียนคือยอห์น ได้ย้อนกลับไปยังนิรันดรในอดีตไกลกว่าผู้เขียนคนอื่นในพระคัมภีร์ ท่านทำอย่างนี้ในพระกิตติคุณของท่านซึ่งเริ่มต้นด้วย ในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้ายอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง แล้วท่านก็ไปที่เวลาของการทรงสร้าง ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสามพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้มา ที่ได้เป็นมานอกเหนือพระวาทะ เมื่อท่านยอห์นเขียนพระธรรมวิวรณ์ท่านเข้าไปในนิรันดรอนาคตและแผ่นดินนิรันดร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดคือพระคริสต์ ประการที่สาม มีพระพรพิเศษซึ่งสัญญาให้แก่ผู้อ่านหนังสือเล่มนี้ วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสามขอความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังคำพยากรณ์เหล่านี้และถือรักษาข้อความที่เขียนไว้ในคำพยากรณ์นี้เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว เป็นพระสัญญาแห่งพระพรและมีคำเตือนที่ให้ไว้ที่ท้ายหนังสือแก่ผู้ที่ อ่านนะครับ และไม่แก้เนื้อหา วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบแปดถึงสิบเก้าบอกว่าข้าพเจ้าเตือนทุกคนที่ได้ยินคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ว่าถ้าผู้ใดจะเพิ่มเติมคำเข้าไปในหนังสือนี้พระเจ้าก็จะทรงเพิ่มภัยพิบัติที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้แก่ผู้นั้น และถ้าผู้ใดตัดข้อความออกจากหนังสือพยากรณ์นี้พระเจ้าก็จะทรงเอาส่วนแบ่งของผู้นั้นที่มีอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิตและที่มีอยู่ใน วิสุทธินครนั้นซึ่งบรรยายไว้ในหนังสือเล่มนี้ไปเสีย นี่เป็นคำเตือนนะครับควรจะทำให้คนที่ตีความหมายอย่างประหลาดและก็เตลิดไปได้หยุดแล้วก็ดูแล้วก็ฟัง อันตรายมากครับ ที่จะบอกอะไรที่เกี่ยวกับพระธรรมวิวรณ์เพราะว่าคนในสมัยรู้ว่าเราอยู่ใน วิกฤตการณ์ใหญ่ การพูดอะไรที่ผิดเป็นการนำคนไปผิดทาง ครับ ตรงนี้น่าเสียดายที่อาจารย์สอนเรื่องคำเผยพระวจนะส่วนใหญ่ในสมัยนี้ เป็นผู้ที่ตกขอบ ก็ทำให้เกิดคำถามที่ร้ายแรงมากและก็ตามมาด้วยผลที่สืบเนื่องจากเรื่องนี้นะครับ ลักษณะเด่นและเฉพาะประการที่สี่ก็คือพระธรรมวิวรณ์ไม่ใช่หนังสือที่ปิดผนึก ท่านดาเนียลได้รับคำสั่งให้ปิดผนึกหนังสือจนกระทั่งวาระสุดท้ายดาเนียลบทที่สิบสองข้อเก้า แต่ยอห์นได้รับคำสั่งนะครับ อย่าประทับตราไว้ปิดคำพยากรณ์ในหนังสือนี้เพราะว่าใกล้จะถึงเวลานั้นแล้ว วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบ ด้วยเหตุนี้ครับ พระธรรมวิวรณ์ก็เป็นหนังสือที่มีระบบมากที่สุดในพระคัมภีร์ ประการที่ห้า เป็นนิมิตที่ต่อเนื่องกันบรรยายเป็นสัญลักษณ์ซึ่งเกี่ยวกับความเป็นจริง ต้องตีความหมายตามตัวอักษรเว้นแต่ว่าท่านยอห์นได้บอกอย่างชัดเจนว่าเป็นอย่างอื่น ประการที่หก วิวรณ์เป็นเหมือนสถานีรถไฟ เป็นสถานีรถไฟใหญ่ซึ่งรวมเอาคำเผยพระวจนะอื่นๆในพระคัมภีร์ พระธรรมวิวรณ์ไม่ได้เริ่มต้นสิ่งใด แต่เล่มนี้เป็นตอนจบหรือบทสรุปของสิ่งที่ได้เริ่มต้นไว้ในพระคัมภีร์ตอนอื่น ตรงนี้ครับต้องมีการเข้าใจอย่างถูกต้องของหนังสือเล่มนี้เพื่อที่จะสามารถย้อนกลับไปดูเรื่องสำคัญของคำพยากรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ มีอย่างน้อยสิบเรื่องของคำพยากรณ์สำคัญที่สิ้นสุดที่นี่นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ความรู้ของพระคัมภีร์ที่เหลือนั้นจำเป็นที่จะเข้าใจ พระธรรมวิวรณ์ คุณผู้ฟังครับประมาณว่ามีการอ้างอิงจากพันธสัญญาเดิมถึงกว่าห้าร้อยครั้ง นั่นก็คือจากทั้งหมดสี่ร้อยสี่ข้อมีการอ้างอิงจากพันธสัญญาเดิม สองร้อยเจ็ดสิบสองข้อพูดอีกอย่างหนึ่ง กว่าครึ่งหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ครับต้องอาศัยความเข้าใจในพันธสัญญาเดิม นี่คือ ลักษณะเด่นและเฉพาะหกประการของพระธรรมวิวรณ์ ถ้าเราจะดูพระธรรมวิวรณ์เหมือนกับสนามบินโดยมีสายการบินสิบสายบินเข้ามา เราต้องเข้าใจว่าแต่ละสายเริ่มต้นและพัฒนาอย่างไรเมื่อเข้ามาในหนังสือวิวรณ์ เรื่องของการเผยพระวจนะสิบเรื่องสำคัญซึ่งสิ้นสุดในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ได้แก่หนึ่ง องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นหัวเรื่องของหนังสือเล่มนี้ หัวเรื่องไม่ใช่สัตว์ร้ายหรือว่าขันแห่งพระพิโรธ แต่เป็นผู้รับแบกความบาป ครั้งแรกที่บอกถึง พระคริสต์ ย้อนกลับไปไกลถึงพระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อ สิบห้านะครับในฐานะพงศ์พันธุ์ของหญิง ประการที่สองคริสตจักรไม่ได้เริ่มต้นในพันธสัญญาเดิม พระคริสต์ตรัสถึงคริสตจักรเป็นครั้งแรกในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปด บอกว่าฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหาไม่ได้ ประการที่สามการฟื้นขึ้นจากความตายและการเปลี่ยนแปลงของธรรมิกชน ดูในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่ง พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบแปด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง ประการที่สี่การทนทุกข์ใหญ่บอกถึงตั้งแต่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่สี่ ซึ่งพระเจ้าตรัสว่าประชาชนของพระองค์จะอยู่ในความทุกข์ ประการที่ห้าซาตานและความชั่ว ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเอ็ดถึงสิบแปด ประการที่หกบุรุษแห่งบาปอยู่ในเอเสเคียลบทที่ยี่สิบแปดข้อหนึ่งถึงสิบ ประการที่เจ็ดเส้นทางและการสิ้นสุดของการละทิ้งความเชื่อของคริสเตียน ดูในดาเนียลบทที่ สองข้อสามสิบเอ็ด ถึงสี่สิบห้าพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสาม ประการที่แปดการเริ่มต้นเส้นทางและการสิ้นสุดของเวลาของคนต่างชาติ ดูดาเนียลบทที่สองข้อสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้าลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ องค์พระคริสต์ตรัสนะครับกรุงเยรูซาเล็มจะถูกเหยียบย่ำโดยคนต่างชาติจนกว่าเวลาของคนต่างชาติจะครบ ประการที่เก้าการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์ ตามพระธรรมยูดาห์ข้อสิบสี่ สิบห้าเอโนกได้บอกถึงสิ่งที่พาเรากลับไปถึงบันทึกในปฐมกาล และประการที่สิบ พันธสัญญาของอิสราเอล เริ่มต้นพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทำกับอับราฮัมในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสาม พระเจ้าสัญญาห้าเรื่องแก่อิสราเอล และพระเจ้าตรัสในพระธรรมวิวรณ์ว่าพระองค์จะทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จทั้งหมด นะครับ นี่คือสิบหัวข้อ ที่เราต้องเข้าใจว่าแต่ละเรื่องพัฒนาอย่างไรเมื่อมาอยู่ในพระธรรมวิวรณ์ เรื่องการพยากรณ์สิบเรื่องสำคัญสิ้นสุดลงในหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับอันที่จริงแล้ว พระธรรมวิวรณ์ไม่ใช่หนังสือที่ยาก มีหลายกลุ่มที่พยายามทำให้มันยาก อันที่จริง วิวรณ์เป็นหนังสือที่มีระเบียบที่สุดในพระคัมภีร์ และไม่มีเหตุผลที่จะเข้าใจผิด มีการแบ่ง เอาไว้อย่างชัดเจนจัดเป็นระบบระเบียบ ยอห์นได้รับคำสั่งจากพระคริสต์ว่าจงเขียนเหตุการณ์ซึ่งเจ้าได้เห็นและเหตุการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ขณะนี้กับทั้งเหตุการณ์ซึ่งจะเกิดขึ้นในภายหน้าด้วย วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบเก้าอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ แล้วเราพบอีกว่าหนังสือเล่มนี้แบ่งออก อาทีละเจ็ด และแต่ละตอนก็มีระเบียบอย่างมากที่สุด เราจะไม่พบว่าหนังสืออื่นในพระคัมภีร์มีการแบ่งวรรคแบ่งตอนที่ชัดเจนอย่างนี้ สำหรับคนที่บอกว่าหนังสือวิวรณ์เป็นสัญลักษณ์เกินกว่าที่จะเข้าใจได้นะครับก็ต้องเรียนให้ทราบว่าหนังสือเล่มนี้ครับต้องแปลตามตัวอักษร และมันจะเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่เป็นจริงนั้นจริงมากกว่าสัญลักษณ์คริสตจักรปรากฏต่อหน้าเราเมื่อเราดูนะครับในรูปของเจ็ดคริสตจักร ซึ่งเป็นคริสตจักรจริงในสมัยของท่านยอห์นจากบทที่สาม ไม่มีการบอกถึงคริสตจักรอีกเลยคริสตจักรไม่ใช่หัวเรื่องอีกเลยในหนังสือวิวรณ์ทั้งเล่มคริสตจักรได้ออกจากโลกและไปยังสวรรค์และที่นั่นเป็นตัวคริสตจักรก็เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เปรียบให้เห็น เมื่อเราเห็นอีกครั้งในตอนท้ายของวิวรณ์คริสตจักรนะครับเป็นเจ้าสาว แล้วก็เริ่มต้นในบทที่สี่ ทุกสิ่งอยู่ในอนาคตอย่างแน่นอนจากมุมมองในปัจจุบัน ดังนั้นครับเมื่อใครอ่านพระธรรมวิวรณ์ นิมิตบางอย่างเกี่ยวกับการกันดารอาหารหรือว่าสงคราม มันไม่เกี่ยวกับภาพของสมัยนี้ เราจำเป็นต้องให้ท่านยอห์นบรรยายเองนะครับ อันที่จริงเราจำเป็นต้องให้พระคัมภีร์ทั้งเล่มบอกเช่นนั้นด้วย คุณผู้ฟังครับอันตรายอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคือการคิดว่าหนังสือเล่มนี้สามารถเขียนเป็นแผนผังได้ นะครับ แม้จะมีการใช้แผนผังในการสอน ก็จะไม่ใช้ในการศึกษานี้ เหตุผลคือว่า ถ้าวิวรณ์รวมทุกสิ่งที่ควรจะมี มันจะซับซ้อนมากจนไม่มีใครเข้าใจได้ และก็ไม่ได้ให้ข้อมูลมากเพียงพอ แผนผังที่หลายคนส่งมานะ แล้วก็มีความเชื่อว่าจะใช้แผนผังนะครับ ก็อาจจะวาดง่ายๆ ที่จะพยายามให้เห็นระยะต่างๆของวิวรณ์ ที่ช่วยให้เข้าใจง่ายและก็มองเห็นภาพใน มุมกว้างๆนะครับ ตามที่เราจะเห็น เริ่มต้นที่กางเขนของพระคริสต์และการเสด็จขึ้นสวรรค์ของพระองค์ในบทที่หนึ่ง เราจะเห็นพระคริสต์หาที่ได้รับเกียรติแล้ว บทที่สองและสามเราเห็นคริสตจักร บทที่สี่ที่ห้าเราเห็นคริสตจักรในสวรรค์ แล้วเกิดการทนทุกข์ใหญ่บนโลก ในบทที่หกถึงสิบแปด บทที่สิบเก้าเราเห็นว่าพระคริสต์เสด็จกลับมายังโลกและก็สถาปนาแผ่นดินของพระองค์ บทที่ยี่สิบบอกถึงการครอบครองพันปีของพระเมสสิยาหรือพระคริสต์ และก็มีการพิพากษาที่พระที่นั่งใหญ่สีขาว ที่ซึ่งคนที่พินาศจะได้รับการพิพากษา และบทที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เริ่มต้นนิรันดร นี่คือ หนังสือวิวรณ์นะครับภาพกว้างๆเป็นอย่างนี้ มีคนหนึ่งครับชื่อว่าสตาเฟอร์ได้บอกเรื่องที่สำคัญว่า ดอมิเชียนเป็นจักรพรรดิองค์แรกที่ได้รณรงค์เพื่อต่อสู้กับคริสเตียนอย่างจริงจัง และคริสตจักรได้ตอบสนองต่อการโจมตีนี้ภายใต้การนำของทูตคนสุดท้ายของพระคริสต์คือยอห์น จักรพรรดิเนโรได้ประหารเปาโลและเปโตรแต่พระองค์ถือว่าพวกเขาเป็นคนยิวก่อความไม่สงบ ดอมิเชียนเป็นจักรพรรดิองค์แรกที่เข้าใจว่า เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคริสเตียนมีบุคคลลึกลับคนหนึ่งซึ่งคุกคามเกียรติยศของจักรพรรดิ พระองค์ทรงเป็นองค์แรกที่ประกาศสงครามกับบุคคลนี้และเป็นองค์แรกที่ยังแพ้สงครามด้วย เป็นการชิมของสิ่งที่จะเกิดขึ้น หัวเรื่องของหนังสือเล่มนี้มีความสำคัญมากครับ ลองนำความสนใจเราไปที่บทที่หนึ่งข้อหนึ่ง วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานแก่พระองค์เพื่อชี้แจงให้ผู้รับใช้ทั้งหลายของพระองค์รู้ว่าอะไรจะต้องอุบัติขึ้นในไม่ช้า ให้เราระลึกไว้นะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นการสำแดงของพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมกิตติคุณเราเห็นพระองค์ในเวลาที่พระองค์อยู่ เมื่อ สองพัน ปีนะมาครั้งแรกนะครับ มาแล้วก็เป็นมนุษย์ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ไม่ใช่การเปิดเผยทั้งหมดที่เกี่ยวกับพระคริสต์ เมื่อ สองพัน ปีเมื่อพระเยซูมาครั้งแรกนั้นเราก็เห็นพระองค์นะมี หลายสิ่งหลายอย่างในสภาพของความตกต่ำ แต่ในวิวรณ์นะครับเราจะเห็นพระองค์ในพระสิริ เห็นพระองค์ควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้น พระองค์มีอำนาจเต็ม นี่คือการเปิดเผยถึงพระคริสต์ อีกคนหนึ่งครับคือสเนลได้บอกเอาไว้ว่าในวิวรณ์เนี่ย พระเมสสโปเดกเป็นศูนย์กลางที่ทุกสิ่งมารวมกันเป็นรากฐานซึ่งทุกสิ่งที่คงทนถูกสร้างขึ้นเป็นตะปูที่แขวนทุกสิ่ง เป็นเป้าหมายที่ทุกอย่างเล็งไปเป็นน้ำพุที่พระพรไหลออกมา พระเมษโปดกเป็นความสว่างพระสิริชีวิต และองค์พระผู้เป็นเจ้าของสวรรค์และโลก ทุกสิ่งต้องหนีจากพระพักตร์ของพระองค์และที่พระพักตร์ของพระองค์มีความยินดีที่เต็มขนาด ดังนั้นเราไม่สามารถศึกษาวิวรณ์ได้มากโดยไม่เห็นพระเมษโปดก เหมือนกับป้ายบอกทางตามถนนที่เตือนเราว่าพระองค์ถูกยกขึ้นสูงและว่าทุกหัวเข่าจะต้องคุกลงกราบและ ทุกลิ้นยอมรับพระองค์ พระธรรมวิวรณ์ไม่ใช่หนังสือที่ยากนัก สามารถแบ่งได้อย่างง่ายๆนะครับอย่างที่ได้ พูดไป หนังสือเล่มนี้ไม่ต้องเหนื่อยในการแบ่งตอน ท่านยอห์นได้ทำการแบ่งให้ ตามคำสั่งที่ได้ให้แก่ ท่านโดยโดยพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ในข้อสิบแปดของบทที่หนึ่งองค์พระเยซูตรัสในฐานะพระคริสต์ที่ทรงได้รับเกียรติแล้วว่า และเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่เราได้ตายแล้วและนี่เนี่ยเราก็ยังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจและเราถือลูกกุญแจแห่งความตายและแห่งแดนคนตาย และพระองค์ก็ตรัสบอกยอห์นให้เขียนและพระองค์ให้โครงสร้างแก่ท่านยอห์นในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบเก้าว่าจงเขียนเหตุการณ์ซึ่งเจ้าได้เห็นและเหตุการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ขณะนี้ กับทั้งเหตุการณ์ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในภายหน้าด้วย ครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งที่ยอดเยี่ยมตามที่พระองค์ได้แบ่งให้ พระองค์ตรัสว่านะเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ และก็สั่งท่านยอห์นว่าจงเขียนเหตุการณ์ซึ่งเจ้าได้เห็น นั่นเป็นอดีตหมายถึงนิมิตของบุตรมนุษย์ในสวรรค์ พระคริสต์ได้รับเกียรติแล้วในบทที่หนึ่งนะครับ และพระองค์ก็ตรัสว่าเราได้ตายแล้วแต่นี่แหละ นี่แน่เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไป พระองค์สั่งว่าเหตุการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นี่เป็นปัจจุบันนะครับหมายถึงเรื่องที่พระองค์ทำในตอนนี้ พระองค์เป็นศีรษะของคริสตจักร ลำดับที่สามพระองค์ตรัสว่าเราถือกุญแจแห่งความตายและแห่งแดนคนตาย เมื่อไปถึงบทที่สี่นะครับเราจะเห็นว่าไม่มีผู้ใดที่สามารถเปิดหนังสือเล่มนั้นยกเว้นแต่ผู้เดียวคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นบทที่สี่ถึงบทที่ยี่สิบสอง บอกถึงอนาคต นะครับ บทที่สี่ถึงยี่สิบสองเนี่ยบอกถึงอนาคต และพระองค์ตรัสกับท่านยอห์นว่าเหตุการณ์ซึ่งจะเกิดขึ้นในภายหน้า บทที่สี่ถึงยี่สิบสอง บอกเรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากคริสตจักรออกจากโลกนี้ไปแล้ว ความผิดพลาดคือการเข้าไปในช่วงที่สามและพยายามดึงเหตุการณ์เหล่านั้นมาปัจจุบัน นี่ทำให้เกิดการตีความหมายที่ประหลาดในตอนนี้ครับ
คนเรานี่ก็แปลก รู้ว่าดีก็ไม่ทำ รู้ว่าไม่ดีก็ยังทำ
พบคำตอบได้ในบทเรียนพระคริสตธรรมทางไปรษณีย์ฟรี โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด เรียนจบสามชุด รับไปเลย เสื้อเราทำได้
คุณผู้ฟังครับเรายังอยู่ในช่วงของคำนำในการศึกษาพระธรรมวิวรณ์นะครับ ส่งมอบบทอธิบายพระธรรมวิวรณ์ให้ท่านฟรี เขียนจดหมายถึงรายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน ยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ